นายกรัฐมนตรีก็ออกมาย้ำว่าเดินหน้าเรื่องค่าแรงขั้นต่ำเพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนพร้อมคาดหวังเศรษฐกิจปีหน้าคือหกเจ็ดเนี่ยดีขึ้นนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงเรื่องค่าแรงขั้นต่ำที่ยังไม่ตรงตามความต้องการของกลุ่มแรงงานซึ่งนายพิพัฒน์รัชกิจประการ นายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้แจ้งแล้วว่าได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูรายอำเภอรายอาชีพ แล้วยอมรับว่าตนเองและรัฐมนตรีไม่มีความสุขเลยเพราะมีกลไกกำหนดไว้เป็นเรื่องจิตใต้สำนึกความเหมาะสมและจากการพูดคุยกับนายอันวาอิบราฮิมรองนายนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเนี่ยเมื่อ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานะครับบอกว่าหากไม่สามารถปรับค่าแรงขั้นต่ำขึ้นมาได้ความเจริญเติบโตของประเทศจะต่ำมากเอาว่าอย่างนั้น
ที่ผ่านมาค่ะ อืม
ดังนั้นก็เป็นเรื่องของใจเขาใจเราอยากให้ทุกคนมีความสุขมีกินมีใช้ตามความเหมาะสมซึ่งตนเองเข้าใจแต่ไม่มีอำนาจในการแทรกแซงเรื่องนี้พร้อมมองว่าชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนบางเรื่องไม่ควรนำกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ควรใช้ความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจมาพูดคุยกันในภาวะที่ประชาชนเดือดร้อน แล้วก็ย้ำอีกว่าตนเองนั้นไม่มีอำนาจเรื่องการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแต่ต้องพยายามแก้ไขปัญหาต่อไปซึ่งการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในแต่ละปีนั้นเนี่ยสามารถปรับได้ตามความเหมาะสมรวมทั้งต้องฟังจากฝั่งนายจ้างด้วยเพราะมีหลายมิติที่ต้องพูดคุยกันไม่อยากให้ใช้พื้นที่ของสื่อมวลชนมากดดันทุกฝ่ายนายกรัฐมนตรียังคาดหวังว่าเศรษฐกิจในปีหน้าจะดีขึ้นคือปีหกเจ็ดเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ให้กับประชาชนต้องทำให้ดีขึ้นในหลากหลายมิติ ไม่ใช่ทำเรื่องค่าแรงขั้นต่ำเพียงอย่างเดียวแต่ต้องดูเรื่องการลงทุนการเจรจาสนธิสัญญาการค้าสิทธิพื้นฐานเพศสภาพการประกอบอาชีพสิทธิเสรีภาพอากาศสะอาดซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องการหลังปีใหม่นี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายใหม่ที่จะต้องช่วยทำงานและดูแลประชาชนเรื่องค่าแรงขั้นต่ำนี่
อ่า อ่า
ไม่ใช่ขึ้นกันง่ายๆมันมีหลายมิติ
ใช่ค่ะ มีคณะกรรมการด้วย
เออ
มีผู้ได้รับ
ใช่
เอ่อ เขาเรียกว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
ทั้งนายจ้างทั้งลูกจ้างทั้งภาครัฐเองสามฝ่ายไตรภาคีโอ้ยคุยกันกว่าจะตกผลึกกันแต่ละเรื่องนี่ไม่รู้กี่รอบกี่รอบต่อกี่รอบนะ
หลายด้านค่ะ ค่ะ อือฮึ เอ่อ จากปีใหม่นี้ก็เป็นไปปีใหม่ไทยเลยนะคะ
ครับ
ที่จะไปลุ้นว่าเราจะมีค่าแรงขั้นต่ำในแต่ละพื้นที่เป็นตัวเลขออกมาเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็ยังดี
<laughs> ครับ เท่าไหร่ ครับ อืม
ถือว่าอย่างน้อยก็เริ่มชัดเจนขึ้นแล้วมีสัญญาณบอกมาแล้วนะคะ
ครับ
ว่าประมาณหลังมีนาคมไปจนถึงเมษายนช่วงนั้นน่าจะได้ค่าแรงขั้นต่ำเรทใหม่ค่ะ
อืม